ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC หมดสุผู้สุคนครับ สุหม่องสุบ่อนครับ แลงนี้มาเบิ่งงัวท้องกับบ่าวตึ๋งครับ กินหญ้าดีดีครับ ตัวนี้ก็ได้ครับ ลูกสามในท้องครับ งัวท้ายสูง 130 ครับ ตัวนี้ครับ กล้ามเนื้อใหญ่ๆ ครับ หนาๆ ครับ ท้อง 6 เดือนครับ สมโตมาครับ นมซีครับ บ่มีติ่งครับ บือลึงย่านครับ ใครสนใจครับ กินหญ้าดีๆ ครับ ตัวนี้ครับ โอ้ กินหญ้าคำใหญ่ๆ ครับ พี่น้องครับ อู้ แต่มันซ่อนครับ ลูกสามในท้องครับ เขายาวแต่ว่าหูครับ เป็นงัวมักเขาจังหน่อยครับ เขากับเขางามนะครับ พี่น้องครับ เขางามอยู่ครับ บ่ดื้อบ่ซนครับ งัวเชื่องๆ ครับ เล็บดี คอขาดีคือเก่าครับ กินหญ้าคำใหญ่ๆ ครับ เบิ่งครับ หญ้าครับ เต็มห้างเลยครับ 44,000 ครับ เบิ่งครับ สดใสดีครับ สวดทรงองค์เอวครับ เพศเป็นเพศแดงดำครับ ให้ลูกงามคือกันครับ งัวตัวนี้ครับ งัวกับบ้านบ่าวตึ๋งนี่แหละครับ บ่ไกลบ่ไกลครับ กำลังเหลี่ยม กำลังอ้วนครับ อยู่กับบ่าวตึ๋งกะโดนเติบแล้วครับ เบิ่งนะครับ กินหญ้าคำใหญ่ๆ ครับ ท้องอ่างใหญ่ๆ เลยครับ ท้อง 6 เดือนครับพี่น้องครับ 44,000 ครับ ใกล้ๆ นี่ส่งฟรีไปเลยครับ ไกลเพิ่มค่ารถอีกครับ ค่ำมาหินเริ่มหลายครับ ไฟบ่ทันได้เปิดครับ เบิ่งสวดทรงครับ ท้ายสูง 130 ครับ ลำโตดีครับ เป็นตาเลี้ยงครับ งัวตัวนี้ครับ โอ้ยครับ กินหญ้าคำใหญ่ๆ เลยครับ เห็นหมู่ เห็นหมู่ครับ เห็นหมู่เพิ่นมาใหม่ครับ เบิ่งครับ อุ้ยครับ อ่างใหญ่ๆ เลยครับ ฮู้ครับ รับประกันครับ เชื่องอยู่ครับ บ่ดื้อบ่ซนครับ ตัวนี้ครับ อยากออกคอกไปหาหมู่ครับ เพิ่นเห็นหมู่มาใหม่ครับ จับได้บายได้ครับ บ่ดื้อบ่ซนครับ เปลี่ยนเข้านี่บ่าวตึ๋งจับเปลี่ยนเลยครับ บ่ได้ขันยากครับ ประกันท้องครับ งัวตัวนี้ครับ 44,000 ครับ เป็นราคาเบาๆ ครับ กินหญ้าดีแฮงครับ ไผกำลังแนมหางัวเลี้ยงงัวท้องครับ ราคาเบาครับ เอาตัวนี้ไปเลี้ยงได้ครับพี่น้องครับ ลูกสามอยู่ในท้องครับ ประกันขาทก 15 มื้อครับ ช่วงสุดครับ บ่มีครับ โพนดีครับ หนังหนาครับ เบิ่งการกินหญ้าของเพิ่นครับ โอ้ย เสียงยำหญ้าพรวดๆ เลยครับ เป็นตาแซ่บครับ โอ้ คำใหญ่ครับ เลี้ยงง่ายครับ งัวตัวนี้ครับ เอฟซีท่านใดสนใจก็โทรหาบ่าวตึ๋งได้ครับ ตลอด 24 ชั่วโมงครับ 44,000 เท่านั้นครับ เปิดราคาเบาๆ ครับ งัวค่อนข้างจะกลางใหญ่แน่อยู่ครับตัวนี้ครับ สนใจก็โทรมาได้ครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึ๋งขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อครับเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม
มันบ่ได้มาดีเล่นเด้อ